ชื่อเกาหลีชื่อจริงว่าอะไรนะคะ
อ๋อ 경태ค่ะ 경태ค่ะ
คองแช
경ใช่ค่ะ
คอกแชคำว่าพี่จองมาจากไหนล่ะคะ
มาจากเกาหลี
อ๋อ
มาจากเกาหลี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อคำว่าจอง
อาจง
ใช่มาจาก
มาจากพ่อ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสงสารคนถามหรือคนตอบดีนะคะทุกคน แต่โดยรวมๆแล้วก็น่ารักทั้งคนถามและคนตอบเลยค่ะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก่อนที่พี่จองจะเดินทางกลับเกาหลีค่ะ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งอัปเดตโดย เอฟ ซี ที่พบเจอพี่จองก่อนขึ้นเครื่องนะคะทุกคน
อ๋อจองคอกแช
ใช่ค่ะ
พี่จองเดินทางปลอดภัยนะคะ Have a safe flight ค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับใครที่กำลังคิดถึงพี่จองและก็เป็นห่วงพี่จองมากๆ อยากให้พี่จองกลับมาไทยนะคะ ตอนนี้ก็คือพี่จองอยู่ที่ไทยแล้วนะคะทุกคน โดยล่าสุดนะคะ ทางคุณจองศักดิ์ของเราก็ได้มาลงรูปภาพสองรูปนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นเด็ดๆนะทุกคนบอกว่ามองผมอยู่หรือ เชื่อได้เลยนะคะว่าพี่จองรู้แน่ๆว่า เอฟ ซี และด้อมใจฟูต่างคิดถึงและก็เป็นห่วงพี่จองค่ะและพลาดไม่ได้เลยกับการคอมเมนต์ของทีมเฮดเบอรี่ค่ะ คุณแม่จูดี้ก็มานะ คัลแลนพลาดไม่ได้ค่ะ และก็บอสเคอร์บี้ก็มาด้วย และที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าพี่จองอยู่ที่เมืองไทยแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพี่จองแอบกลับมาตอนไหนนะ เพราะว่ามีคอมเมนต์จากด้อมใจฟูที่เป็นห่วงพี่จองเข้าไปคอมเมนต์นะคะ สรุปจากการตอบคอมเมนต์ของพี่จองก็คือณตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วจ้า ถึงกรุงเทพแล้วนะแล้วก็บอกว่ากลับแล้วดีมาก วันนี้ความคิดถึงของด้อมใจฟูก็อาจจะเบาบางลงบ้าง เพราะว่าทั้งพี่จองมาอัปเดตว่าอยู่เมืองไทย คัลแลนนะคะ ก็มีการมาลงรูปภาพ เป็นรูปที่ถ่ายคู่กับน้องหมานะคะ อยากบอกว่าทั้งน้องหมาแล้วก็คัลแลนหล่อมากนะคะ พร้อมแคปชั่นว่าคุณครับเปิดตาหน่อย และน้องชายคนสุดท้องนะคะ ก็คือน้องแดนมาลงรูปคู่กับพี่คัลแลนค่ะ ซึ่งเป็นองครักษ์นะ ใส่ชุดองครักษ์ตอนไปลอยกระทงนะคะ ถ่ายรูปคู่น่ารักมากพร้อมแคปชั่นนะคะ บอกว่าช่วงนี้สนุกแค่เห็นหน้าพี่คัลแลน และมีข่าวอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่อัปเดตไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับทีม cullenhateberry นะคะ ทุกคนก็คือนี่เลยค่ะทุกคนเป็นการอัปเดตจากคุณมาย่านะคะ โดยทางคุณมาย่าได้โพสต์ไว้ใน Facebook นะคะ บอกว่า ห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา เป็นตัวแทนคัลแลนและพี่จองเข้ารับเหรียญพระราชทานเข็มที่ระลึก เพื่อนพึ่งพาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง ปีใต้พระยุคลบาทเบื้องหน้า ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะคะก็คือทางทีมของ cullenhateberry เนี่ยเคยเข้าบริจาคให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะเพื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะในครั้งนั้นซึ่งก็ทำให้ด้อมใจฟูใจฟูแล้วก็ประทับใจกับทั้งทีมเลยนะคะทุกคนค่ะซึ่งในครั้งนั้นนะคะคัลแลนก็ได้บริจาคไป หนึ่งล้านห้าแสน บาทค่ะทุกคน